นักเรียนทั้งหมดความเคารพ สวัสดีค่ะ
นักเรียนรู้ไหมเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ฉลาดมาก เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำเนินชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่ มนุษย์ชาวไทยมาโดยตลอดกว่า 25 ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและ เมืองภายหลังได้ทรงเน้นยังแนวทางการแก้ไขเพื่อ สามารถดำเนินอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแส โลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลง พอแค่นี้
ไอ้ยะคนนั้นชื่ออะไรวะ
คนไหนเหรอ ชื่อแพรวะทำไมเหรอ
ชอบอ่ะ แต่ดูตัวกูสิจนก็จน
กูก็จนว่ะทำไงได้วะ
ใช่หรอ
อะไร
ได้ยินว่าพวกมึงไม่มีเงินหรอ กูก็ไม่มีเหมือนกัน ไปทำงานกับกูไหม
มึงทำไม ทำงานอะไร
ได้เงินดีด้วยแถมสบาย
ไป ทำงานต่อ ทำงานต่อ
กูไหม เงินดีแถมงานสบาย
งานอะไรวะ
พวกมึงไม่ต้องรู้หรอก
งานอะไรวะ จะง่ายขนาดนี้ ทำก็ทำนะมึงอย่าเรื่องมาก
ก็ได้
ขอไปแลกที่โรงรถ
ได้เลยพี่
ค่ะเดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนกันนะคะ แม่เราไปเที่ยวกันไหม โอเคไป
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm.
พัตเตอร์เยอะเหมือนได้แล้วว่ะ แม่นี่ค่ะหนูกลับบ้านแล้วค่ะ แม่เงินหนูหมดหนูขอเงินหน่อยค่ะ
เจ้ากี่บาทนะลูก
250 บาทค่ะ
เราต้องใช้เงินอย่างประหยัดนะลูก
โอ้แม่บ้านเราจะเลยใจค่ะขอแค่250 บาทไม่เป็นไรหรอกแม่
เราต้องใช้เงินอย่างประหยัดตามแนวทางพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะลูก
โอเคค่ะงั้นก็ตามนั้น
ผมว่า
โอ้ย
อีพอย
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ทำการเกษตรค่ะ เหมือนเดิมเลยวะ บ้านฉันไม่มีใครทำเลยอ่ะเหรอเออ แล้วบ้านเธอทำอะไรล่ะ บ้านฉันไม่มีงานทำมั้ง บ้านฉันรวย บ้านฉันรวย
ทำอะไรกันจ๊ะนักเรียน
อ๋อหนูมา หนูเพื่อนเขาทำงานค่ะครู
แล้วทำไมหนูไม่ไปช่วยเพื่อนเขาทำคะ
อ๋อเพราะว่าหนูไม่เคยทำนี่ครู
หนูก็ต้องฝึกทำนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรอะค่ะ พอดีบ้านแม่หนูมีเงิน
ก่อนที่บ้านแม่หนูจะมีเงินเขาก็ต้องทำอย่างนี้กันทุกคนเลยค่ะตามเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง
งั้นเดี๋ยวหนูจะลองทำดูนะคะ
ค่ะ
เห็นบอลไหม ไม่เห็นจ้ะ แล้วเขาไปไหนอ่ะไม่รู้สิลองถามครูดูสิ
อีพี่ ทำอะไรกันจ๊ะ
อ๋อหนูถามหาบอลค่ะครูเห็นไหม
นายบอลกับนายแม็กเขาติดคุกไปแล้ว20 ปีข้อหาค้ายาเสพติดจ้ะ
เหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูคงจะไปเยี่ยมบอลก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คติประจำใจ